ดีครับ
ดีค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ข่าวอรุณอมรินทร์ทั่วไทยนะฮะเหนือไกลสารใต้ข่าวใหญ่ครบรถที่นี่วันนี้ต้องก้าวต่อไปฮะเดือน 9 นะครับ 1 กันยายนพุทธศักราช 2563 ครับ
เราต้อนรับเดือนใหม่ด้วยฝนฟ้าที่ตกทั้งภาคกลาง้เลย
สู
หยุดยังหยุดยัง
โอ้โฮ
หนักมาก
ยัง คือตั้งแต่ช่วงกลาง
แบบสมัยก่อนที่เป็นตุ๊กตาแบบตัวกระดาษนะเอามาคลิปที่หัวไหล่
ไม่เกิดไม่ทันเลยอ่ะ
ตายแล้วไม่น่าพลาดเลย
<laughs>
อันนี้ไม่ควรทำ
ค่ะ
นะฮะพักครู่เดียวในช่วงหน้าเนี่ยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นใต้วงแขนฮะเหตุเกิดใต้วงแขนแต่แสนสะท้านไปยังสังคมเกิดอะไรขึ้นสาวคนหนึ่งเนี่ยไปที่ร้านสะดวกซื้อแล้ว
เออ
เฮ้ย
ชุดคุณทาซ้ายทาขวาจากนั้นมาวางที่เดิม
ได้เหรอคะ
อ้าว
เพิ่มเติมคือใครโชคดีทาของพี่เขาก็ happy ไปละ
โอนีนนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยนีนกำลังอยู่ที่พิพิธภัณฑ์การเกษตร เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ซึ่งวันนี้ที่นีนมานะคะ เป็นช่วงที่สถานการณ์โควิดเขาเนี่ยคลี่คลายแล้ว แต่ว่าเราก็ยังมีมาตรการป้องกันค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนเราจะเข้าไปข้างใน เราไปจุดลงทะเบียนแล้วก็จุดคัดกรองกันก่อนนะคะ มากันค่ะ
พี่เป็นเจ้าหน้าที่ของพิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแห่งนี้นะคะ ตรงนี้เขามีชื่อว่าพิพิธภัณฑ์ในหลวงรักเรานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับพระเกียรติคุณและพระราชภาพของพระมหากษัตริย์ไทย แล้วก็มีการฉายแบบเทคโนโลยีแสงสีเสียงผ่านภาพยนตร์การ์ตูนแอนิเมชัน3 มิติ นอกจากพิพิธภัณฑ์ในหลวงรักเราแล้วนะคะ เราก็มีกลุ่มพิพิธภัณฑ์ในอาคาร อาคารมหัศจรรย์พันธุกรรม พิพิธภัณฑ์ป่าดงพงไพรพิพิธภัณฑ์วิถีน้ำพิพิธภัณฑ์ดินโดน ที่นี่มีกิจกรรมหลากหลายมากเลยค่ะ เช่นใกล้ๆกับพื้นที่แหล่งท่องเที่ยว Wisdom Farm เราก็มีกิจกรรมท่องเที่ยวสุขสันต์ซึ่งจะจัดทุกเสาร์อาทิตย์ที่ 2 3 4 ของทุกเดือน เป็นกิจกรรมที่คนในครอบครัวสามารถทำกิจกรรมร่วมกันได้ ที่นี่คือมาดู pavilion ค่ะ พื้นที่มาดูมาทำมาน้อมนำคำพ่อสอนจัดแสดงเทรรศการออกเป็น
อ๋อ
2 ส่วน ส่วนที่ 1 เป็นเรื่องราวของ
อ๋อ
70 ปีกษัตริย์เกษตร อีก 1 ส่วนก็คือพื้นที่แห่งการจัดแสดงสินค้า จะมีร้านจัดจำหน่ายเครื่องดื่มด้วย อาคารหลังนี้ก็จะมีไฮไลท์ก็คือเป็นเทคโนโลยี interactive
พี่นุ่นคะแสดงว่าอันเนี้ยคือใช่ตลาดนัดเศรษฐกิจพอเพียงปะคะ
ใช่ค่ะ เราจะจัดขึ้นทุกเสาร์อาทิตย์แรกของต้นเดือน
ความพิเศษอีกอย่างของที่นี่ก็คือการมีห้องประชุมและห้องพักไว้รองรับสำหรับผู้สนใจที่เข้าร่วมกิจกรรมค่ะ และนี่ก็คือ 1 วันของนีนในพิพิธภัณฑ์การเกษตร เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ได้รับองค์ความรู้ไปแบบแน่นเอียดเลย แล้วมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ไปก่อนละค่ะวันนี้ สวัสดีค่ะ
ปุ๊วิไลไปงานเลี้ยงรุ่นหรือเปล่า
ไปสิ
เจอกัน
สมพรป.7/5ที่ชอบแกล้งเราไง ปุ๊ดื่มโอวัลตินโกลผสมสารสกัดจากใบแปะก๊วย อ้าวลองดูน้ำตาลน้อยกว่าด้วยนะโอวัลตินโกล
Welcome
วันที่ 9 กันยายนนี้ พบกับ 99 Big Brand Sale ลดสูงสุดถึง 90%แจกคูปองส่วนลด 999 บาททุกวัน ลดครั้งใหญ่ที่
ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด ช่วยดูแลสุขภาพเหงือก และป้องกันฟันผุได้ดี
ครับ ช่วยลดคราบหินปูนและคราบอื่นๆของฟัน
ช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทย ใช้นิดเดียวปากสะอาด
ยันฮีวิตามินซีวอเตอร์ ใครดื่มก็ดี เพราะวิตามินซีมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน
ยันฮีวิตามินซีวอเตอร์
เครื่องดื่มประจำบ้าน
ยันฮีวิตามินวอเตอร์ เครื่องดื่มประจำบ้าน
Craft Bangkok 2020 งานที่คนรักคราฟต์ไม่ควรพลาด พบกับการออกร้านจำหน่ายงานคราฟต์กว่า 380 ร้าน ค้นหาแรงบันดาลใจสร้างโอกาสและต่อยอดธุรกิจด้วยงานคราฟต์ กิจกรรมสุดพิเศษจากดารา และนักร้องชั้นนำของเมืองไทยมากมาย 3-6 กันยายนนี้ 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มฮ98 และ 99 ไบเทคบางนา สอบถามเพิ่มเติม Facebook ศักดิ์สิทธิ์จัดโดยศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศองค์การมหาชน